สวัสดีครับ เจอกับผมเดินนะครับ วันนี้ผมมาตลาด มาซื้อของกับข้าวเนาะตอนนี้เรารถกลับบ้านอยู่ครับ ก็เลยนั่งเล่นก็เลยระหว่างรอก็เลยถ่ายบรรยากาศ ในประเทศเกาหลีใต้ให้ดูนะครับ ช่วงนี้ก็ โคโรนาก็เริ่มลดลงแล้วครับ คนก็ออกมา จับจ่ายใช้สอยกันปกติครับ ตอนนี้ก็รอรถเมล์ครับ รอรถเมล์ก็เยอะ อันนี้ผมถ่าย ระหว่างรอรถเมล์กลับห้องครับ ก็รีบมารีบกลับครับ รถเมล์มาคันหนึ่งนะครับ ของผมเหลืออีกประมาณ 13 นาทีครับ กลับถึงห้องก็ประมาณ รถวิ่งก็ประมาณ 15 นาทีครับ ถึงห้องก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ มาตลาด ก็มากับพี่กัน 2-3 คนครับ อีกคนหนึ่งก็ไปซื้อของอยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่มา ก็ระหว่างรอเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับ อากาศเกาหลีก็ค่อนข้างจะหนาวอยู่ครับตอนนี้ ก็นั่งตากแดดก็ยังรู้สึกเย็นนะดูเสื้อผ้าใส่หนาๆครับ ใส่2-3ตัว เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศ ให้ดูนะครับ นี่ครับ รอบๆเลยที่ สนใจเนาะ ระหว่างรอรถเมล์ครับ ก็เลย ถือโอกาสว่างๆถ่ายให้พี่น้องทางบ้านได้ดูนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในการมาทำงานเกาหลีครับ อันนี้ก็เป็นธนาคารครับเนี่ย ว่าบ้านเมืองเขาพัฒนาถึงไหนเนาะครับเนาะ ดูถนนหนทางเขา น่าอิจฉานะครับเนาะ ดู รถบ้านเขาไม่มี สะพานลอยนะครับ จะเป็นทางม้าลายแทน จะมีไฟให้คนข้าม เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆ เขาข้ามกันยังไงเนาะ มีไฟให้คนข้ามถนน ก็รถเมล์ยังไม่มาเหลือประมาณ10 กว่านาทีครับ เดี๋ยวฝากของไว้กับพี่ไปก่อน ดู ส่วนมากก็จะเป็น ไม่มีทางม้าลายจะเป็น ป้ายรถเมล์แบบนี้เป็นสะพานลอย เป็น เนี่ยครับ ทางม้าลายแล้วจะมีป้ายแล้วก็ให้คนเดินข้ามครับ ถึงเวลาเขาก็จะหยุดรถให้ นู่น ทีมงานเรามาอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ดูฝั่งนู้น ว่าพัฒนาไปถึงไหนเนาะ อันนู้นส่วนนู้นจะเป็นโบสถ์ครับ นั่นนะ จะเป็นโบสถ์ วันอาทิตย์เขาน่าจะมา คนจะเยอะครับวันอาทิตย์ ช่วงนี้โคโรนาก็เริ่มหมดแล้วครับ เริ่มหมดไปเรื่อยๆเนาะ เกาหลีเขาก็มีวัคซีนมาฉีดแล้วครับ ก็ทยอยฉีดอยู่ตอนนี้ สำหรับผมยังไม่ได้ฉีดนะครับ ก็น่าจะรอเป็นประมาณ มิถุนากรกฎานู่นแหละครับถึงจะได้ฉีดให้เพราะว่าเขาฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ก่อนนะครับแล้วก็จะเป็น พวก ผู้สูงอายุครับแล้วคิวต่อไปเนาะถึงจะเป็นคิวที่3นี่เป็นคิวบุคคลธรรมดาแล้วก็ แรงงานต่างชาติครับอันนี้รถเมล์มาแล้วครับ รถเมล์เกาหลีใต้ก็ดูนะครับมันสวยไหมครับ ประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็จะมีมาตรฐาน ติดแอร์ทุกคันครับรถเมล์บ้านเขา ดู ช่างแตกต่างกับบ้านเราเหลือเกินเนาะเมืองไทยเรารถเมล์ก็เก่าๆ อันนี้รถของรถเขาก็ หนทางก็ดูสวยงามครับ มี ดูเสาไฟเสาสัญญาณไฟครับ ดูครับ อันนั้นเป็นรถโฟล์คลิฟต์ครับ ลิฟต์บ้านเขาเนาะ อันนี้รถ บรรทุกครับรถ ใช้กระบะขนของอันนี้แท็กซี่ครับ ไม่ใช่ไหนไม่เห็นก็อยากจะดูเนาะแต่ผมถ่ายไม่ได้นั่นเป็นธนาคารครับ ฝั่งนู้นธนาคารครับป้ายเขียวๆครับ โฟล์คลิฟต์ ดูรถยนต์รถเก๋งบ้านเขาเนาะ เนี่ยคนแก่ก็จะมาจูงหมาเล่นครับอากาศมันดีมันสบาย จูงหมาเล่น รถเก๋ง ระหว่างรอรถเมล์นะครับเคยถ่ายรถให้เพื่อนๆได้ดูครับ บ้านเขาหน้าตาเป็นยังไงเนาะ อย่างรถกระป๋อก็มีครับ มีรถเก๋งอันนี้เกียร์ครับสวยดีนะครับ รถบรรทุก รถเขา อันนี้สุดหล่อ ได้อะไรเยอะเลยโอ้ย เดินไหวไหมนี่เดินไหวไหมนี่
โอ้ไม่ไหวแล้วครับ
หอบแล้วเนี่ย อันนี้สุดหล่อเขาได้อันนี้ดีมาครับน้ำหนักลงเหลืออยู่ประมาณ70กว่านี่นะครับ เขาไดเอทอยู่ กำลังเริ่มหล่อแล้วครับเฟี้ยวเลยตอนนี้กางเกงได้ซื้อใหม่หมดแล้วดู ผอมจน อันนี้หมดแล้วครับนี่
นั่งอยู่ตั้ง ไหน เขาก็งอกเลย
อันนี้รถบรรทุกบ้านเขาครับเห็นไหมพี่น้อง นะครับรถบรรทุกบ้านเขา แบบนี้ นี่รถเก๋ง อันนี้รถครอบครัวครับน่าใช้มาเลยคันนี้ แต่วิ่งเร็วไปหน่อยเนาะ ผมถ่ายไม่ทัน ก็ อันนี้ก็ไร้สาระนิดนึงนะครับก็ถ่ายรถถ่ายลาให้ดู ว่าจะเหมือนรถบ้านเราไหมเนาะ ดูต้นไม้ช่วงหิมะตกมันก็จะใช้รถครอบครัวรถเก๋งเขาไม่ค่อยใช้ครับเนี่ยอยู่แบบเนี้ย มีแท็กซี่ครับ
โอ้ย ไปมึงหยิบเป็นท่านอื่น ตามไป
ไหนได้อะไรมาบ้างได้อะไรมาบ้างทีมงานเรา
ใช่ละถุงอันนั้นดิถุงแร่ดิแค่
ฮะ กับข้าวเต็มหมดครับในคนนี้เขาโอ้
อยากดูเลยครับ นี่
จัดหนักดู
นี่ยังไงน่ะ
ขาไก่ครับ
โอ้ยขาไก่มาตลาดกันครับก็เลยซื้อขาไก่ เนี่ยสูตรเคล็ดลับเขา ลดหุ่นด้วยไก่นี่เหรอเคล็ดลับบอกเคล็ดลับหน่อย
กินอันนี้ครับ กินอันนี้ครับ
กินแต่เนื้อข้าวไม่กินเนาะกินบ้างนิดหน่อยครับกินแป้ง ไม่ให้นี่
แป้งก็กินครับงดแป้งครับ
เดี๋ยวเขาหอมมากเลยครับ ก็เอาทำตามกันได้นะครับ
มัน
นุ่นอันนี้เคล็ดลับของคนนี้คืออะไร นี่เหรอ
ไป เหลือกี่นาทีตะแวน้
โอ
เดี๋ยวต้องเหลียงเข้ามา
นี่ครับดูหน้าตารถบ้านเขาเนาะสวยดีนะครับ ก็ถ้าเป็นซื้อไปแล้วใช้ที่บ้านเราบ้านเขารถไม่แพงนะครับ คันหนึ่งก็ถูกๆครับไม่แพงไม่แพงเหมือนไม่ เขาทำเองครับรถบ้านเขาเป็นฮุนไดเกียร์นะครับจะถูกเนาะ บ้านเรานี่ภาษีแพงมาก มีแต่คันที่สวยครับ รถเขาบ้านเขาจับต้องได้ครับ เก่าๆเขาไม่ขับกันแล้วครับเขาก็เปลี่ยน นี่รถบรรทุกครับ เปลี่ยนเป็นรถใหม่เพราะว่าบ้านเขาก็ผลิตเองครับมันก็เลยไม่แพงราคา 3-4 แสนนี่ครับ 3-4 แสนบาทบ้านอย่างสวยเลยครับ มือสองนี่ ไม่ถึงล้านครับรถสวยๆทั้งนั้นครับ ก็เลยเนี่ยครับ ดูมันจะคันนี้สวยเลย อันนี้เก๋งสีแดง แดดก็จะออกวันนี้ก็อากาศอุ่นขึ้นนิดหน่อยครับไม่หนาวมาก สบายครับ อาจจะไร้สาระนิดนึงนะครับก็ไม่ค่อย ถ่ายรถคันนี้สวยครับฮุนไดคันนี้
3 นาทีก็เตรียมตัว
ก็เลยมาถ่ายเพื่อนๆได้ดูกัน
สองป้ายไปเลย
กี่ป้ายนะเลยกี่ป้ายนะ
สองป้ายครับ
ของป้ายโอ้ได้กินอะไรกาแฟ ในดูกาแฟเกาหลีหน่อยเป็นยังไง
ไฟดำครับ
กาแฟดำเกาหลีครับ ปู
อ๋อเฮียแต่เลยแค่
ชีกา กาแฟ
งดแป้งงดน้ำตาลครับ
อ๋อ คนนี้
วันนี้
พอจะขายเรื่อง
วันนี้รวยครับ อันนี้ก็เป็นรถเมล์เกาหลีครับ ดูสวยแตกต่างกับบ้านเราเนาะ บ้านเรานี่โอ้ยแย่ครับดูของเขา ก็เปรียบเทียบระหว่างเกาหลีกับเมืองไทยนะครับดูรถเมล์เขาดูสวยติดแอร์ทุกคันครับ ประเทศที่เขามีประชาธิปไตยก็แบบนี้แหละครับ
แค่6,000กว่าเดี๋ยวนี้
บ้านเราก็ประชาธิปไตยเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นครึ่งใบนะไม่เต็มใบ
8,000 บอกกาแฟดำ
ไม่พูดเรื่องการเมืองดีกว่าเนาะเดี๋ยวมีคนดราม่าครับ
นี่มันเป็นเรื่อง
<laughs> อันนี้คนที่ไหนนี่
คน
โอ้
ทั้งลาวครับผมทั้งลาว
โหบูแมนคนไทยบ่
บ่คนไทยคนลาวครับผม
เบิ่งพี่แกซื้อข้าวไปตุนกินครับดู
เสบียง
ซื้อทีหนึ่งก็โอ้ยหอบหาบกลับบ้านนะหมดเป็นหลายหมื่นหลายแสนนะครับนี่ ทั้งเงิน ทั้งอะไรทั้งผมก็เต็มในกระเป๋าครับ แซ่บ มาซื้ออย่างนี้
นี่
มาซื้ออะไร
มันคือหยัง
โอ้ย
นี่หยังอัน
กับข้าวไก่
อีสิทธิ์บ่แม่นรอเป็นชั่วโมงแล้วบ่
ไก่หยังไก่อ่อนบ่
ไก่เหนียว
ไก่หนูไก่หนูยังตัว
ตัวเดียว
มันก็ซื้อหน่อยเถอะมันจะยิ้มบ่
ว้ายกินยังหลายแท้
ได้
อ้วนตัว
ขนาดที่
รถมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต กลับห้องก่อนเนาะขึ้นรถเมล์ครับเดี๋ยวไม่ทันรถครับ
จำเป็น
รถเมล์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ขึ้นรถเมล์เดี๋ยวถ่ายรถบรรทุกให้ดูครับนี่ นี่ครับ สวยไหมครับรถบรรทุก คันใหญ่นะครับดูครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นรถเมล์ก่อนนะครับเดี๋ยวรถเมล์แล้วเดี๋ยวตกรถเดี๋ยวต้องรอเป็นชั่วโมงครับรถไม่ค่อยมาง่ายไม่ค่อยมีง่ายเนาะ คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับวันนี้มาตลาดครับเจอกันคลิปหน้านะครับ